อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม รับ อ่ะประเมินสถานการณ์ อ่ะพร้อมกันประเมินสถานการณ์ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไหม้เปียกน้ำสถานการณ์ โอ้ยจริงคือว่า อ่าเข้าไปประเมินผู้ป่วยค่ะ
นั่ง นั่งครับนั่งก่อนนั่งไก่เลย
ฮัลโหลค่ะ
เตรียมตัวปลูกเอามือไปที่บ่าไหล่สองข้าง แล้วพูดว่าคุณคุณคุณ เอาใหม่ คุณคุณคุณ คุณคุณคุณ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งคุณคุณคุณ
คุณคุณคุณ
ตื่นบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบโต๊ะกันทันว่าได้ต้องมีจังหวะนะตบคุณคุณคุณครั้งที่หนึ่งคุณคุณคุณครั้งที่สองนะคะสองรอบแล้วไม่ตื่นขอความช่วยเหลือเลยเอาใหม่นะคะอ่ะปลุกใหม่
เอาปลุก เริ่ม
อ่ะไม่ตื่นเห็นจังไหนยกมือขึ้นพร้อมกันพูดคำว่าพูดคำว่าฟังก่อนฟังก่อนพูดคำว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้านำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยเอาใหม่นะจำได้ไหมคะอ่ะพูดพร้อมกัน อ่ะยกมือขึ้นช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้านำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยอ่ะเพื่อนที่ได้ยินโทรนะคะอ่ะหลังจากนั้นต้องมาประเมินอะไรต่อประเมินว่าหายใจไหมเพื่อที่จะปั๊มหัวใจใช่ไหมคะประเมินโดยมองที่สามน นหนึ่งคือหน้านสองคือหน้าอกนสามคือหน้าท้องพร้อมกันสิบวินาทีนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่หายใจ พูดพร้อมกัน
ไม่
ไม่หายใจ ซี พี อาร์ อ่ะชี้ตำแหน่งที่จะปั๊มนะคะ
เอามือชี้มือใหญ่ตรงไหนถึงว่าเอานิ้วชี้ชี้ไปก่อนไหม
อ่าว่าตำแหน่งนะคะเห็นหัวนมไหม เห็นหัวนมไหมเส้นที่หนึ่งล่างเป็นเส้นสมมุติแล้วก็กึ่งกลางเป็นเส้นที่สองจุดตัดคือจุดที่เราจะปั๊มนะคะ มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะวางตรงตำแหน่งที่เราชี้เมื่อกี้นะคะ อ่า
วางครับ
วางลงเลย
วางตำแหน่งที่เรา
วางไปเลยเอาขาได้เลยนะคะ
เออ
วางนะคะมืออีกข้างหนึ่งวางบนมือที่อ่า วางไขว้ไว้นะคะโน้มตัวไปข้างหน้า
โน้มตัวไปข้างหน้า
โน้มตัวข้างหน้า กางขาออกเล็กน้อยนะคะ ขา จะต้องอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตรงหัวไหล่ผู้ป่วยนะคะหัวไหล่ผู้ป่วย กางออกเล็กน้อยโน้มตัวไปข้างหน้าแรงที่ส่งนะคะก็คือแรงที่อยู่ตรงบริเวณสะโพกนะคะเราจะไม่ใช้ตรงหัวไหล่เพราะว่าจะปวดแรงจะไม่ถึงนะคะจะปั๊มทั้งหมดกี่ครั้ง
สองร้อย
สองร้อยครั้งใน
สองนาที
สองนาทีนะคะอ่ะพร้อมกันนะคะ อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
กดตามเสียงครับกดตามเสียง
ใช้แรงที่อยู่
ยกตูดขึ้นยกตูดขึ้น
ถ้าเอาหัวไหล่เราจะเหนื่อย
ยกขาเดินยกขาจะดีเออใช้แรงประหยัดไหลไป
โยกตั้งหัวโยกตั้งหัวเลยนะ
มือล็อกไว้มือล็อกไว้ใช้แรงแต่นี่ มือตึงไว้ล็อกไว้ล็อกไปไหน อ่ากด กดให้ลึก สองถึงสองจุดสี่นิ้วกดให้ลึกปล่อยให้สุด ปล่อยให้สุด กดให้ลึกปล่อยให้สุดอย่าหยุดกด กดต่อไปกดกดกด อย่าหยุดกด ยิ่งเร็วยิ่งรอดยิ่งปลอดภัย
ร้อยเก้าสิบเก้าสองร้อย
เอาสองร้อยคร
อ่ะพอพอค่ะสองร้อยครั้งแล้วประเมินอะไรคะประเมินหายใจเนาะดูหน้าดูหน้าอกหน้าท้องนับพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ับ ปากหน้าท้องหน้าอก เคลื่อนไหวไหม
หายใจหรือยังคะ
หายใจ
หายใจแล้วจับตะแคงนะคะจับตะแคง อ่าแล้วก็รอโรงพยาบาลมารับนะคะ ผ่านไหมคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนผ่านไหมคะผ่าน อ่า
เอายืนครับ
อ่ายืนค่ะเดี๋ยวรบกวน รบกวนเอาหุ่น